โอ้ยหัวก็ยังไม่แห้งหวีก็ยังไม่มี
ทำไมร้องคนดังอย่างนั้นนะ
สวัสดีค่ะ ยังไม่มา
เขาเหยียบไง
เออ โอ้ยกดผิด กูนี่ไม่เคยพูดเพราะเลยจริงๆนะ ไฟแดงนะคะสวัสดีค่ะผู้ชมทั้งสิบเอ็ดคน <laughs> เป็นน้องเฟส
เออแม่งอัดกันอยู่ได้
เอาเขาสวย สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กำลังจะไป
ตอนนี้เราจะไปไหนคะ
เสาชิงช้าใช่ไหม
ใช่ไปแจกของ
เรากำลังมุ่งตรงไปอยู่ช้างน้องฟาสมาด้วยนะคะนี่ ทะแดน อ่าน้องอ้อม
ไปเลย
น้องเตยอ้าวน้องเตยดำไม่เห็นเลยนะคะน้องตูน
ไม่เห็น
อ้าวไม่เห็นเหมือนกันอ้าวตายแล้วเอ่อวันนี้นะคะเราก็เปลี่ยนสีผมแล้วนะคะ พี่แพรมาถูกทางวะอุ้ยตายแม่
ถูกถูกถูก
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังมุ่งหน้า
อุ้ยมันเป็นแบบว่าใจถึงว่ะใจถึงว่ะ
ไป
มันหอมันปอดตึงนี่หรอ
ปอเต้งตึงก็ต้องขี่อย่างนี้ไปแหละ
ปอตึงตึง
ไปไม่ใช่ค่ะไปเอ่อเอาข้าวนะคะไปให้
ปอตึงตึง
คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
คนแบบว่า
ที่ไม่ไม่มีไม่มีบ้านอยู่บ้านพักอาศัยอยู่นะคะ
ไม่มีบ้านอยู่อะไรอย่างงี้
ตอนนี้ ถึง อันนี้เขาเรียกวงเวียนอะไรนะ
ไอ้นี่อะไรวะ อะไรวะเดี๋ยวก่อนอนุสาวรีย์นั่นไง
อนุชัยสาวรีมหนอรภูมิ
ไม่ใช่
<laughs> นี่นะคะ น้องฟ้าอยู่ด้วยกันนี่ค่ะว้ายพี่แพร
ก็รถเขาดูดูดูออกมา
ตอนนี้นะคะเรากำลังมุ่งหน้านะคะเอาข้าวทั้งหมดเอ่อ แปดสิบกว่ากล่องเนาะประมาณ
ใช่
นะคะประมาณนี้นะคะ
ดูมอไซค์ขับรถดิ
อ้อมเข้าไปดูดิว่าพี่สวยไหม
กูแล้วเซ็ง
<laughs> นิดนึงเอ้ยเอ้าไปไหนแล้วล่ะ
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ตาก็ใสตา
นู่นไงข้างหน้า
อ๋ออ๋อ
สั้น
นู่นน่ะมันเลี้ยว
เออมองไม่เห็น
กระเทยลูกสองค่ะ พี่เน่อยู่บนรถปอติ้งตึงนะคะตอนนี้กำลังจะมุ่งนะไม่ใช่ไม่ได้เป็นอะไร เอ่ออาเอ้ยมูลนิธิอาสาเนาะขอเอาเอารถเข้ามาด้วย
นี่ไงมีคนเยอะเลยอ่ะ
โอ้ยนี่นะคะถึงแล้วค่ะนี่นะคะเราก็ออกมามองไม่เห็นอีกเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะ แจกเขาแล้วก็น้ำ
เยอะจริงๆ
ไหนดูซิสวยไหมดูก่อน เอ่อนี่นะคะเราก็
เขาขายของกันด้วยเปล่าวะ
เดี๋ยวขอเปิดกระจก นี
นี่ป่ะเอาตรงนี้ป่ะ
่
นั่นแหละ
นี่นะคะเราก็ถึงเสาชิงช้าแล้วนะคะ
จอดข้างหน้าก็ได้มั้ง
เอางี้ป่ะเจ้านาย เอาตรงนี้ไหมคะ
อะไรคะ ค่ะตรงไหนก็ได้นะคะ นี่ละคะ
อ่ะไม่บอกมือเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงเสาชิงช้าแล้วนะคะ พูดอะไรละ
ขอจอดหน่อยนะคะ
สวยแล้วค่ะอ้อมเนี่ยมาดูดิสวยปะ เอามาดูก่อน
เขาจะด่าป่าวะนะ
อ่ะแล้วดูตัวเองถ่ายเอง
เออขอดูตัวเองหน่อยอุ๊ยเหมือนผีเลย อุ๊ยนี่นะคะ ถึงแล้วค่ะหน้าขาวมากเลยดอก ตอนนี้นะคะเราก็พี่แพรไปแชร์เลยอ้อมแชร์ยัง
แป๊บนึงนะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่เสาชิงช้าแล้วนะคะ
โอเคถึงแล้ว
ผมสีดำนะแต่ยังไม่แห้ง
คนเยอะด้วย
ปะเราก็จะลงกัน แป๊บ เอาพี่แพรยังไม่ปิดกระจกเหรอ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ อยู่เสาชิงช้าแล้วนะคะแบบนึงอ่ะลูกฟ้านหาแม่เร็วอ้อมอุ้มน้องทีไอตูน แบบนึงนะคะ อ๋อ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่เสาชิงช้าแล้วนะคะ พี่เนเนี่ยค่ะ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยยังออกสีม่วงๆอยู่เลย แบบนึง ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่สามช่างเอ้ย มีอะไรกันอ่ะ
ต่อแถว
อ๋อ ต่อแถว อุ้ยดูคนเยอะมากเลย นี่นะคะ เราก็กำลังเอาข้าวมาแจกเขาโอ้ลุง เออถือมาให้ลุงนี่ นี่นะคะ แล้วก็เอาข้าวมาให้ อ้าว มาด้วยเหรอคะ ว่าไง นิ้วถ่ายทอดสด
ไหนลุงไหน
นะ นี่นะคะข้าวที่ทำมาให้
ลุงเขาเดินไม่ไหวอ่ะ
ไหนอ่ะ
ว่าไง
ไหนเขาเดินไม่ไหวอ่ะไปดูดิใครเดินไม่ไหวก็ไปให้เขาเลย
นี่ คนเยอะมากเลยนะคะ
ช้อนเอาช้อนเอาช้อน
อยู่ข้างในอยู่ข้างในหมดเลย
ช้อนเอาเอาของวางก่อนแล้วก็ช้อน
พี่เนมา เอาข้าวมาแจก คนเยอะมากเลย
ไหน ไอ้อาร์เอาไป
อาร์ตจ่ายเป็นชุดๆอย่างนี้อาร์ต
อ่ะ
เอ้ย พี่แนนโทรศัพท์พี่แนนอ่ะ
แซงคิวนะครับ
ยืมหน่อยจะส่อง
เอามาให้ให้มาเลย อาร์มึงเดินไปคอยดูคนที่นู่นต่อ ให้มึงไปเดินคอยดูคนที่นี่
เออ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลัง
กายมากายมาช่วยแจกกาย
เอาพี่แนน
เนี่ยใครที่เดินไม่ไหวอ่ะ
ใครอยู่ว่างๆใครใครเดินไม่ไหวเราเอาไปให้ลุงเขาเลย
จะอาก้าวให้มันไปชุดตรงนี้ให้ไปให้คนที่เดินไม่ไหวอ่ะเอาลุงครับลุงไม่ต้องไหวครับ
ฮะ
นี่นี่นี่เจเจมาด้านนี้เจ
เด็ก
แพ้มาแพ้มาเดินมาอ้วนมาอ้วนมา
เราก็เอาข้าวมาแจก
เอาเนี่ยเอาไปชุดเอาไปชุดนี้ก่อนเอาไปดูให้คนที่เดินไม่ไหวอ่ะ
เออเนี่ยเดินเนี่ยคนที่นั่ง
น้ำด้วย ใครที่เดินไม่ไหวลุกไม่ไหวอ่ะ
เดินไม่ได้ลุกไม่ได้ น้ำเอาไปยัง
เอาน้ำ
เอายกไปดิ
เนี่ยครับ
เนี่ยยกไปเลยเนี่ยแพ็คเนี้ย
ช้อนอ่ะช้อนที่ไหนอ่ะ
โอ้ยดูดิ
คนเยอะนะ
คนต่อแถวเต็มเลย นี่นะคะ เราก็ มีอะไรเหรอคะอ๋อไม่ได้มีอะไรค่ะเอาเอาข้าวมาช่วย
กับพี่เน่
อะไร
ส่งมาให้ผมด้วยนะ
ครับครับได้ไหน กล้องอยู่ไหนไม่รู้อยู่ไหนไกล เอาอะไรไปช่วยคนฝั่งฝั่งนู้นก็มีนะคะใครที่อยากเอ่อช่วยนะคะก็มาได้ที่เสาชิงช้านะคะ อยู่ที่เสาชิงช้านะคะเนี่ยมีคนที่แบบเหมือนไม่ไม่ไม่มีที่อยู่อะค่ะแบบมานอนตรงนี้นะคะน่าสงสารมากว่าไง
ไม่
อ่ะ
เฮ้ยเดินระวังรถดิไอ้สัสโธ่ แม่งโดนรถชนตายแล้วกู พี่ตามานี่ดิไปยืนอะไรอ่ะ เอ้าใครเอาไปแจก ป้าเสื้อขาวตรงหน้ารถหน่อยเร็ว หน้าป้าคนเนี้ย
บอก
เบาๆนะ
ไหม
พอเปล่าวะฮิว
ไม่พอแน่เลยอ่ะ
เหลือเยอะ เอาเท่าที่มีอ่ะไม่พอเราก็ ไม่พอว่ะต้องทำสอง
รอบหน้าหนูมาใหม่นะคะ
ร้อยหนึ่งไม่พอว่ะ ต้องสองร้อยว่ะ
ร้อยหนึ่งไม่พอเนาะ
ไม่ใช่เพื่อนต้องทำไวๆ
หลอดไม่แจกเขาเหรอ หลอดแน่หลอด ข้าวอ่ะ
เออแพ้แบ่งกันช่วยช่วยกันแจกแพ้ไปเลยช่วยแจกแพ้ตักช่วยกันเลย ไม่เป็นไรไม่ อ่า
ช้อนค่ะ
อ่าสอง แบ่งอ่าแบ่งสอง เฮ้ย
ได้ยังคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนออมเอาตรงนี้ให้พอก่อนออม
เอาหมดแล้วพี่
ออมเอาตรงนี้ให้พอก่อนออม เก่ง เงียบๆเลยบางคนแบบเดินไม่ไหว ออมมานี่ก่อนดูตรงนี้พอก่อนออม
น้ำแจกให้เขาไปเลยพี่แนนเราไม่ต้องกลับหรอกพี่ นะแนนเดินแจกเขาเลยนะ
พอป่ะเอาตรงนี้ให้พอแล้วก็เนี่ยไปเดินดูคนที่เดินไม่ไหวอ่ะ ครบป่ะเอาครบ ไป อ่ะน่ะน่ะเดินอ่ะเด็กๆไปตะลุย ไปตะลุยดูคนที่เดินไม่ไหวอ่ะไป
ฝั่งนู้นมาไปฝั่งนู้นกัน ไปฝั่งนู้นกันเนี่ย
ไปสิคะ
ไปด้วยกันนี่
ไอ้พี่เหรอได้ไอ้พี่ขอกล้องได้ไหม
นู่นฝั่งนู้นพวกมันไปดูอยู่
นี่ค่ะนี่ค่ะ
นี่นี่
เนี่ยพี่พี่พี่
นี่นี่พี่นี่ครับนี่
เนี่ยมีน้ำไหมพี่
หลอดอ่ะ
อ่ะป้าด้วย ป้าด้วย
นี่ไงพี่เดินไปแจกอยู่ของรวย
มึงรวยดูแล้วมึงรวยไม่ต้อง เงียบด้วยว่ะ เอาเอาให้ป้าก่อนด้วยดิเฮ้ย ป้าน้ำด้วย เนี่ยอ่ะพี่เอาด้วย
ช้อนให้ป้ายัง
น้ำด้วย อ่ะน้ำหมดแล้ว
น้ำอ่ะ
น้ำหมดน้ำหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยซื้ออะไรวะน้ำกูเพิ่งซื้อมาอีกหมดเดียว
น้ำหมดเหรอ
เบาๆดิเบาๆ
ตอนนี้ก็ได้กินข้าวกันครบแล้วนะคะ
นู่นพี่เก่งนู่นอีกนู่นเนี่ยเขาปีนรั้วไม่ได้เลยเขาปีนรั้วไม่ได้
แต่ว่ารอบหน้า ช้อนได้
เฮ้ยไม่พอว่ะต่อไปร้อยชุดไม่พอเนี่ย
ใช่
เออร้อยไม่พอแล้ว
นั่นไงนะมุม
ฝั่งนู้นก็ยังไม่พอเลย
ฝั่งนู้นไม่พอต้องสองร้อย ต้องสองร้อยสักไก่
ร้อยห้าสิบสองร้อยอ่ะพี่
ลูกมันไหน
สองร้อยสองร้อย
เขายังมาไม่หมดใช่ยังมาไม่หมด
เนาะอย่า ตรงนี้แล้วก็มีตรงไอ้นี่อีกนะ
วันนี้วันนี้ใช้เงินไปเท่าไหร่วะ
ของฉันพันกว่า
สองพันสามพัน
ตอนแรกที่ฮิวให้มาพันสาม
ตีเลยอะไรตีเลยต่อรอบตีแล้วสามพันต่อรอบสามพัน
เออ
พันสองร้อย
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ ร้อยกล่องไม่ได้
ร้อยกล่องไม่พอนะคะ
เดี๋ยวก็มีคนมาช่วย สามสี่พันน่ะร้อย
ใครอยากมานะคะก็ที่เสาชิงช้านะคะ
ใช่พี่เก่ง
ที่เสาชิงช้า นี่คนเยอะมาก เห็นไหมคะข้างหลัง คนเยอะมากเลย อืม แล้วก็มีฝั่งฝั่งฝั่งนู้นอีกนะคะ ใครอยากมา มาได้เลย ฝั่งฝั่งนู้นได้ครบปะ ฝั่งนู้นได้ครบ
ตอนนู้น
ตรงนู้นได้แล้วเหรอ
ตอนนู้นได้แล้ว ไม่รู้เลยก็เดี๋ยวของมาหมดแล้วเฮ้ยข้าวหมดยังไง
ดูเขาได้กินข้าว ดู คนเยอะมากเลยนะคะใครอยากทำบุญนะคะหรือช่วยเหลือคนนะคะมาได้ที่ เสาชิงช้าเออคลองหลอดอีกนะมีคลองหลอดอีกด้วย
นี่เราทำนำร่องไปก่อนเดี๋ยวก็จะมีคนมาร่วมอีก
ใช่อันนี้มาทำ
ในโอโม่จะเข้ามาร่วมอีกหลายคนเหมือนกัน ไปไปไปเดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวตัวเยี่ยวเดี๋ยวตัวเยี่ยว
อนุโมทนาสาธุ
เดี๋ยวตำรวจเรียกตัวเยี่ยว
ป่ะเราก็กำลังกลับบ้านกันนะคะมาแจกของเรียบร้อยกลับรถขับรถดีๆกันนะพี่แพรปะ ตอนนี้นะคะน้องฟ้าก็อยู่ฟ้าอยู่ไหนวะเนี่ยหาลูกไม่เจอนะคะ ตอนนี้เราหาลูกไม่เจอนะคะ หาลูก
เดี๋ยวพี่ตังบอกว่าเดี๋ยวพี่ตังแจกตังค์
แจกตังค์หนูเหรอคะพี่ตา
แจกตังค์
ลูกฉันหายนะคะ
โคตรรวยเลย
นี่นะคะ มาแจกข้าวค่ะ แจกข้าวแจกเฮ้ย เอาไปทิ้งถังขยะ
รถอยู่
ไอ้ฟ้าไปไหนอะ ตอนนี้นะคะลูกหายนะคะ อ้าวเสียงไอ้ฟ้าปะ ใช่ปะ เจอลูกแล้วนะคะอ้าวมันไม่ยอมกลับบ้านอะ เอาลูกไง นี่ไง <laughs> ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ ไม่เอามอไซค์ ไม่เอาลูกปะดูดิ
ฟิวจัดการ
<laughs> ฟาด <laughs> มาหาแม่เลยปะกลับบ้านเราปะอ่ะแม่อุ้มปะ อุ้ม จุ๊บ อะไรเร็ว จุ๊บ กลับบ้านแล้วนะ <laughs> แป๊บนึงนะคะ หัวก็เปียก ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับบ้านกัน นะคะ ไม่เอาเธอขับมอเตอร์ไซค์ ไม่เอาไม่เอา อันตราย แป๊บนึงนะคะ ไป ปึ๊บ
สงสารแบบว่านั่นเนาะพูดถึงนะเนาะ
เขาต่อแบบมาต่อคิวนั่งสารตอนนี้นะคะเราก็กำลังกลับบ้านกันค่ะ
ถ้าเราจะไปสองที่เราต้องเอาเยอะกว่านี้อีก
นี่ แต่คนเยอะมากเลย
เออแต่คนเยอะจริง
ให้ฟ้ากิน
อืม เฮ้ยเรากลับรถทางนี้เหรอ
เดี๋ยวถึงบ้านเดี๋ยว
แล้วไปทางนั้นแล้วกูจะไปยังไงอ่ะ
ไลน์อีกทีนะคะ ตอนนี้ขอกลับบ้านก่อน นะคะบ๊ายบาย
เราต้องถอยเหรอ
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> อย่ากด บ๊ายบายนะคะถึงบ้านแล้วเดี๋ยวน่าจะไลฟ์สดอีกรอบนึงนะคะ หนักค่ะหนักมากบ๊ายบาย อ้าวบ๊ายบายเล็ก